3 4โอเค สวยงามกล่องนี้มาจากคุณอะไรนะคะ อ่านแค่ชื่อไม่ต้องใช้นามสกุล
อะไรวานิดา
จากคุณวานิดาแกะเลยนะคะแกะเลยค่ะมาดามเพชร วันนี้มีมาดามเพชรมาช่วยนะคะช่วย ดูผ้าไหมช่วยรับซื้อผ้าไหมนะคะ
มาดามอะไรมาดามอะไร
มาดามเพชร <laughs> หากท่านไหนนะคะมีผ้าไหม แล้วอยากจะส่งมาขายนะคะอุ้ยสวยจังเลยผืนนี้เนาะ
อืม
เนี่ยค่ะส่งมาที่เพจของเราได้เลยนะคะเพจของเราชื่อเพจ
ก็ผืนสีแดง มีกี่ชิ้นเดี๋ยวขอเช็คชิ้นก่อนว่ามีกี่ชิ้นหนึ่งสอง
มนตรามหารานีนะคะ
สาม
3
สี่
4
ห้า
5 6อันนี้ของปลอม ดูรู้เลย
เจ็ด
เนี่ยหนูดูรู้เลยอันนี้ไม่ใช่เอาออกอันไหนไม่ใช่หนูคัดทิ้งเลยนะ
เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15
โอเค รู้เรื่องนะคะ 15ชิ้นเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบผ้าทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวจะจัดการ
ห้าชิ้น
ทักไปหาลูกค้าพร้อมตกลงราคากันนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากขายผ้าไหมส่งมาได้เลยนะคะผ้าไหมผ้าฝ้ายหนูรับซื้อหมดเลย
อ๋อเป็นผ้าถุงสำเร็จ
ขอให้เป็นผ้าแท้นะคะขอให้เป็นผ้าแท้เพราะว่าผ้าที่
แต่ว่ารู้สึกว่าจะ
ไม่ใช่ผ้าแท้เนี่ยหนูไม่ได้รับซื้อ
มีตำหนิ